ไลโคปีนดีไงครับ
ก็ดีอะครับ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ พวกนี้เนี่ย
อ่า
เราอย่าไปคิดว่ามันอะไรดีมากมายมันดีไปหมดอะ
อ่าดีไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชะลอวัย เรื่องของสายตา
อ่า
เรื่องของวิตามินต่างๆ
อ่า
ในมะเขือเทศมีเยอะเลย
ครับ
เวลาเราเราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้อาหารเร่งระบบเผาผลาญเนี่ย
ครับ
เราก็คิดว่าเราจะกินปุ๊บแล้วเราจะผอมบอกไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสองหมอป่วนเชฟ ผมหมอท็อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมนุครับ
สวัสดีครับผมเชฟซันครับ
วันนี้เรามาในเมนูอะไรครับเชฟครับ
ตอนนี้เป็นสเต็กหมูแล้วกันอาจารย์
สเต็กหมู
อ่าเสิร์ฟกับ
โอ้โหดูดู simple ไปไหมอะ
เอ้ยมันมัน basic เกินไม่ได้นะฮะ
อ้าว
ขอมีความสับสนนิดนึงให้ให้ซับซ้อนนิดนึง
ไม่ยังพูดไม่จบไง
อ๋อ
อ่า
อาจารย์อ่าแต่
โอเคโอเคโอเค
เราก็ใจร้อนไปหน่อย
แล้วเราเป็นแบบ สเต็กหมูกับ tomato balsamic
อ่าเริ่ม
อ่
tomato
เริ่มเริ่ม
า
balsamic
เริ่มมีมิติเริ่มมี
อ่า
ครับครับก็เสิร์ฟคู่กันนะ pork กับ
มิติ โอเคครับ
tomato ก็ แล้วก็ตัดเปรี้ยวนิดๆด้วยน้ำส้มสายชู balsamic เนื้อสัตว์อะครับ
โอเค
cooking ง่ายๆก็จะแบบ เย็นนิดหน่อยอะไรเงี้ยพอได้ออกจากตู้เย็นมันจะไม่ได้เย็นจัดเนาะ
อุณหภูมิห้อง คือ คือจับแล้วรู้สึกเย็นนิดๆใช้คำนี้แล้วกันเย็นนิดๆบอกไม่ได้อะไปลองกันเอาเองแล้วกันนะ
ครับ แบบ เขาเรียกว่าคลายความเย็นก่อนสักครึ่งชั่วโมงอ่า
โอเค
ครับ
season ครับ
ครับ
season
ไปเกลือนะครับเกลือชมพูจัดไปนะครับ
อืม
แปดสิบสารนะครับ นับไม่ถูกครับแต่เน้นๆคือแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสครับ
เอางั้นเลยนะจ๊ะ
ครับอย่างอื่นก็ไม่จำแล้วครับใครมานั่งจำ ใครอยากจำก็ตามสบายฮะ
อ่ะ
โอเคนะครับ
ตั้งกระทะไฟกลางเนี่ยควันเริ่มขึ้นเดี๋ยวพร้อมนะครับ
ครับผม
วางได้เลย
ตั้งไว้ตั้งแต่ชั่วโมงก่อนแล้วครับก่อนเริ่มถ่ายฮะควันนี่จะไหม้ไฟไหม้บ้านอยู่แล้วครับ ให้มีซูซ่านิดนึงซูซ่านิดนึงนะซูซ่านิดนึง
อืม
นะครับ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมัน
ใช่ครับ
อย่าไปซน นี่ผมบอกเผื่ออาจารย์นุชาเลย
ระวังกระเด็นนะอาจารย์ท็อปนะ
เราจะ sear เขาได้แล้วสักประมาณ
อ่า
สองนาที
สองนาทีทำไมครับ
นิดนึงว่าโชว์ภูมินิดนึงว่า
มะเขือเทศมันมีอะไรนะผม
มะเขือเทศมีอะไร
ครับ
เคยได้ยินใน
นะครับ
มะเขือเทศมีมีอะไรวะ
ไลโคปีน
จำไม่ได้ไลโคปีนครับอ่ามะเขือเทศมีไลโคปีนครับ
อ่า โอ้โหเป็นมุกนะครับเมื่อกี้เป็นมุกนะครับ
อ่า
อ่านาทีครึ่ง
นะครับ
ครับผม
นะครับประมาณนี้นี่ครับ
ไลโคปีนดีไงครับ
ก็ดีอะครับมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้เนี่ย
อ่า
เราอย่าไปคิดว่ามันอะไรดีมากมายมันดีไปหมดอะ
อ่าดีไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชะลอวัยเรื่องของสายตาเรื่องของวิตามินต่างๆในมะเขือเทศมีเยอะเลย
อ่า อ่า ครับ
อือฮึ
ไลโคปีนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับวิตามินเขาก็เยอะพวกนี้เราก็
ครับ อืม ครับ
กินนะครับดิบบ้างสุกบ้างจะต่างกันเนาะเออ
ครับ กระเทียมครับ
กระเทียมดีครับ
กระเทียมดี
ดี ดีฮะมีสารเยอะจำชื่อไม่ได้เยอะไปหมด
บางคนก็ใช้ลดไขมันเนาะกระเทียมกระเทียม
ใช่ก็มีมีส่วนเรื่องของการช่วยระบบเผาผลาญแต่แต่ผมขอเน้นย้ำนิดนึงครับ
แต่ อ่าใช่ อืม
เวลาเราเราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้อาหารเร่งระบบเผาผลาญเนี่ย
ครับ
เราก็คิดว่าเราจะกินปุ๊บแล้วเราจะผอมบอกไม่ใช่นะครับ คือคือการเร่งระบบเผาผลาญหมายความว่าอันนี้เป็นส่วนเสริมแต่สิ่งที่ท่านอยากจะลดน้ำหนักคือท่านต้องอย่ากินของที่มันไม่สมควรจะกิน
<laughs> อ่า อ่า
เช่นพวกน้ำตาลพวกแป้งที่ทำให้อ้วนไม่ใช่ท่านกินน้ำตาล
มันมีทางเข้ากับทางออกอ่ะระบบเผาผลาญคือทางออก
เออ ท่านกินน้ำตาลท่านกินแป้งเยอะๆ
อ่า เผายังไงก็ไม่หมด
เหมือนแบบเหมือนแบบเอายาพิษเข้าไปร้อยส่วนแหมเพิ่มระบบเผาผลาญกินกระเทียมสามกีบ
เออ ห้า
มัน มันก็
สองเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนเรือแตกแล้วเอาน้ำมันไปอุดอ่ะ
ต่อครับ
อ่า
เออมันก็ล่มหมดอ่ะ
เนยลงครับอาจารย์
นี่เราก็ปล่อยเชฟทำไป
อ่า
นะฮะ เทคนิคนี้นะฮะ
อันท็อปอยากจะยุ่งนะนี่ดูทรงแล้ว
อาจารย์อยากจะอันนั้นใช่ไหมครับ
<laughs>
ครับผมขอเบสหน่อยครับ
อ่า
หากลิ่นโรสแมรี่หอมแล้วอาจารย์
สุดยอดนะครับ
จริงเราต้อง baste บ่อยๆนะครับ เราทิ้งไว้อย่างนี้ก็
เสียของ
ถ้าถ้าเรา baste บ่อยๆ มันก็จะแบบ
ความร้อนไหมฮะ
มันก็จะแบบ
กระเทียมนอกกรอบ
นุ่มหน่อย
นุ่ม
baste เนี่ยช่วยให้อุณหภูมิมันแบบทั่วถึงครับ
โอเค นี
โอเค
่ นั่น โห จัดไป
อ่ะใส่กระเทียมก่อนเลย
เนี่ยเรา
แล้ว
อาจารย์ท็อปมาผัดต่อ
มีเสียงเบาๆ
อย่าเพิ่งครับใส่ให้ครบก่อนครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบใช่ไหม
ครับ
ให้ทานกับหมู
หรืออาจารย์ท็อปบอกว่าทำบ่อยที่บ้าน
สบายสบายครับ ปกติผมกินสดๆเลยฮะ ง่ายสุด
แอนโชวี่ครับ อันนี้เราจะผัดไม่เยอะนะครับ ผัดแค่แบบพอ
พอกุ้มกิน
อันชีวิตก็ได้ความเค็มนิดนึง
แล้วน้ำส้มสายชูบาลซามิกครับนิดนึง
ตัดรสฮะตัดรส
อ่าเมื่อกี้บอกบาลซามิก
โอ้โห
เอาไม่ใช่ กลิ่นออกเลย กลิ่นบาลซามิกแรงมาก
ขอ pepper นิดนึงครับ
ยังบอกอาจารย์ท็อปเลย
สบายครับ
กินสุขภาพเลยนะเนี่ยบาลซามิก
เกลืออีกนิดนึง
จะมีความเปรี้ยวนะ
ชิมครับ
Yeah oh man ยอดครับผม
เราก็จะใส่อันนี้ตอนไหนครับผัก
ผักเดี๋ยวเราโรยข้างบนพอแล้วครับจะหลัง
อ๋อ อ๋อ
มา
ตรงนี้มันจะเปรี้ยวอะครับ เอาเปลือกก่อน
เดี๋ยวก่อน
อืมเพิ่มความสดชื่นนะครับ
กลางก่อนเลยครับดู
สุดยอด
เนี่ยครับมันก็จะแบบ บีบแล้วมีน้ำออกมา
อ่า เยี่ยมครับ
เอาแบบจานหั่นต่อหรือทานเลย
อืม ทานเลยแล้วครับ
ใหญ่ไปไหมจานอย่างเงี้ย
ได้อยู่นะผมว่า คือถ้าบางมากมันจะไม่พรีเมียมนะ อ่า คือบางมากมันหาจากร้านทั่วไปได้ไง ทำเองมันต้องหนาหนา
ทำไมมันดู sector อะไรแยกกัน
มันจะเป็นเนื้อส่วนเนื้อแดง
อ่า
แล้วก็เนื้อส่วนที่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ย
คนละส่วน
ใช่ครับ
อ๋อ อ่าคนละส่วนกัน โอเคครับมาดูกันครับอันที่สวยที่สุดก็คืออันนี้ครับผม
อ่าสุดยอด
ดูออกไหมครับว่าอะไรจานเชฟหรือจาน
ครับผม
ของหมอท็อปครับ
ครับอันนี้แน่นอนครับ
เชิญครับ
อันนี้คือของเชฟใช่ไหมครับถึงจะสวยงามขนาดนี้
ไม่อะเชฟ
ของเชฟท็อป
เชฟเชฟเขาไม่จัดแบบนี้ครับ
อะ
วางๆอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้สติกเกอร์ยังไม่เอาออกเลยนะครับ
ดู ไม่ ดู ดูไม่มีมิติครับ เสียสถาบันเชฟหมดนะครับ
สติกเกอร์ แปะนี่เลยครับ โอเคครับชิมได้แล้วครับจานุชา
แล้วเมื่อกี้เราเห็นแล้วครับเราเอาเอา
จานใช้ป่ะครับไม่ใช้ครับ
เราเราเอาไว้ discredit อาจารย์ท็อป
ไม่ใช่ครับเอาออกไปได้แล้วครับ
อ่ะเชิญครับ
เอาเลยครับ
อ่ะช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ
กินแล้วครับ
แต่เมื่อกี้ต้องขอแอบกระซิบนิดนึงครับว่าอาจารย์ท็อปแอบ test หมูไปแล้วครับนุ่มแล้วครับ
อย่า ไม่ได้แอบครับ test จริงจังชัดเจน
ต้องเอาหั่นกระเทียมนิดนึงครับ
จานเอามะเขือเทศเพิ่มไหมครับ ไม่ค่อยมีเลย
เอา เอาแค่นี้แล้ว
อาจารย์ท็อปเขา เขาไม่อยากได้ไลโคปีนเยอะ
อืม
เดี๋ยวนะ ต้องขอใส่ส่วนผสมกัน
มะเขือเทศสุกนี่ไลโคปีนจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับดิบ
จริงๆ อันนี้ก็คือเหมือนเราไม่ได้ไปทำสุกมากเนาะเมื่อกี้ ไฟมันก็เบา
จริงๆคือทำซอสอะครับ
ๆ อืม
เอามาทานคู่กับหมูทานเล่นๆนะ เนี่ยแหนมผักสลัดเพิ่มก็ได้อาจารย์
อืม
นี่กินดิบได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ได้ครับ
โอเคครับ
เยี่ยม
ครับ
สำหรับเมนูนี้ขอชื่ออีกครั้งครับเชฟครับ
อันนี้เป็น pork steak with uh, tomato balsamic
นะ
ครับ
อ่า
แนะนำ
ผม
ก็คือ
ภาษาอังกฤษก่อน
ก็สเต็กหมูกับมะเขือเทศ
ภาษาไทยครับผม
มะเขือเทศ
balsamic ครับ
อ่า
บัลซามิก
มะเขือเทศซอสซอสมะเขือเทศบาลซามิก
อืม
ครับ
อ่าสเต็กหมูกับซอสมะเขือเทศบาลซามิกก็ลองไปทำกันดูได้นะครับนี่
ครับ
เมนูนี้ง่ายมากแล้วก็แบบ
ง่ายมาก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความความยากมันอยู่ตรงที่ว่าขนาดชิ้นหมูกับ
ง่าย
ใช่ก็
ความนุ่มของหมูเท่านั้นเองนอกนั้นมัน easy มากเลย
ถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะชินละอ๋อหมูเราซื้อร้านนี้หนาเท่านี้
อ่า
ทอดประมาณห้านาทีอะไร
ครับ
อืม
ถ้าเราไม่มี pine nut เราใช้ถั่วอัลมอนด์ได้ไหม
ก็ได้ครับจริง
ก็ขอให้มันเป็นถั่ว
ใช่จริงๆเรา combination ได้เลยเราจะผัดแค่มะเขือเทศกระเทียม
ก็ได้
ถ้ามีแอนโชวีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้อง
ครับ
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ใช่
ใครอยากอีสานหน่อยผมพูดอย่างนี้เลยนะปลาร้าก็ใส่ได้
ใช่ก็เหมือนหมูย่างอะครับ
อ่ามันก็อร่อยๆอ่ะหมูย่างจิ้ม
เรา จิ้ม
ซอส
เดี๋ยวนี้หมูย่างปลาร้าก็ทำขาย
แจ่ว
เออโอเค
อ่า ส่วนผักอยากทานอะไรก็ตามเอาที่สะดวกเลย
เออก็ชอบเลยเอามาสักถาดหนึ่งก็ได้จานหนึ่งก็ได้ นะครับโอเค
ครับ
โอเค
ครับก็สำหรับเมนูนี้อร่อยมากๆครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ
ครับ เมนูครับ
ดีต่อสุขภาพนะครับ
อืม
สุขภาพแน่นอนครับ ดูนี่เป็นเป็นโปรตีนเนาะอ่า
โปรตีนเน้นๆโปรตีนเน้นๆนะครับอย่างหมูนี่ชิ้นหนึ่งเนี่ยได้โปรตีนเนี่ยอย่างน้อยผมว่าชิ้นนี้นะมีสามสิบกรัม
ครับโปรตีนเน้นๆครับ
นะครับท่านไม่ต้องไปทานอาหารเสริมแรงสิ้นน่ะทานแค่นี้พอแล้วนะครับแค่นี้ก็ชีวิตดีแล้วครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็สองหมอป่วนเชฟขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ